อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับลีกล่าเจ้า nyctosaurus ก็เปิดแล้วนะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับโล่เพชรเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อจำกัดของการตีลีกนี้กันก่อนเลยดีกว่ามันจะต้องบังคับใช้นกลงหนึ่งใช้นกลงทั้งหมดนะโอเคใช้ตัวนกอะไรก็ได้ลงต่อสู้นะครับใครมีนกเยอะก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะไปดูของรางวัลกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ก็จะได้อ่าสี่อย่างสุ่มเอานะ อย่างแรก อันที่สองก็เช่นกันสี่อย่างสุ่มเอาโอ้ถ้าได้เงินเขียวมาก็จะดีมากเลย อันที่สามก็เช่นกัน แล้วก็จะได้เจ้า nyctosaurus นะครับ นกมีเขาเหมือนกวางเลยเนาะโอเค ตัวนี้พี่ก็เคยทำ level max ไปแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ สามสิบห้า นะครับ ด้วยคะแนน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนไปตีกันต่อดีกว่า โอเค ก็ยังเหลือนกอยู่พอสมควรนะของพี่ เดี๋ยวเราก็ใช้ นี่นี่นี่ที่ผ่านมาพี่ก็ใช้ประมาณนี้ไปแล้วนะ โอเค ตัวแรกเราก็ต้องใช้ อ่านกเขียว เดี๋ยวเราใช้เจ้านิกโตปิดท้ายเลย เอานกเขียวก่อนเลย แล้วก็เมเทียแล้วก็นิกโตนะครับมา รอบแรกเดี๋ยวใช้นิกโตปิดเกมเลย ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นกเขียวเราอึดอยู่แล้วสะสมแต้มได้อยู่แล้วนะ เจ้านกออนนี้กับทูปันเนี่ยก็ใช้แท้งนะครับ โอเค อันนี้สบายสบายแท้งได้ เราก็ขอชาร์จก่อนเลยของเขามีสองแต้ม สอง ตีไหมล่ะ ตีมาหนึ่งนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราป้องกันไว้สักหนึ่งเนาะ ป้องกันหนึ่งชาร์จสองไป โอเค เขาป้องกันนะ ณ ตอนนี้เขามีสองแต้ม ถ้าตีมาหมดก็ยังไม่เป็นไร แต่จะตีหรือเปล่า ตีไหม สองแต้มนี้ เอาไม่ตีนะครับ ไม่ตีงั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้าไม่เป็นไรขอแต้มเต็มแปดไว้ก่อน นะ ตอนนี้เขาสี่แต้ม แล้ว ตีไหมสี่แต้มนี้ ตี มาหมดสี่นะครับโอ เคเรานอน เมเทีย ลงสนามมา เราก็จัดเลยแต้มเดียวพอ หนึ่งแต้มแล้วก็ป้องกันสามได้ แล้วก็ชาร์จให้เต็มแปดไป หนึ่งแต้มไป นอนซะรอบนี้สบายสบายนะครับ ตัวที่สอง มีสี่ ถ้าตีมาหมดสี่ก็แจ่มเลย แต่แต่ตีหมดหรือเปล่า สี่นี้ สี่ อ่ะไม่ตีนะครับ ไม่ตีเราก็ขอตีสี่ไปเลยเนาะ แล้วก็ชาร์จไป อือหือป้องกันสามเลยเหรอ โอเค เขาเก็บไปชาร์จหนึ่งนะครับกลายเป็นห้าแต้ม ห้านี้ หมดห้ามาอย่าคิดมาก ห้ามา ห้า เยี่ยมมากครับเขาตีเรามาห้านะแต้มหมด โอเค นิกโตมาแล้วลงสนามมา ก็ จัดเลย แล้วก็ป้องกันสาม ชาร์จสี่สบายสบายได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วนะครับไปเลยหนึ่งแต้มนอนไปซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้าย จะทำอะไรก็ทำมา มีสี่ สี่แล้ว โอ้ไม่ทำอะไรนะครับไม่เป็นไร เราใส่ท่าไม้ตายนิกโตอยู่แล้วไปเลยครับแปดแต้มไป เข้าห้าแต้มนะ ควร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  เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยสำหรับเจ้า nyctosaurus นะครับ แต้มก็เพิ่มกลายเป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนน อันดับเลื่อนเป็นอันดับสิบเก้าโล่เพชร รับของรางวัลจะได้ ได้อะไรได้อะไรได้อะ โอ้โหได้เหรียญมาเนาะ โอเคไปต่อ คิดว่าน่าจะชนะอีกสองรอบถึงจะขึ้นที่หนึ่งนะเอา ถูปันแล้วกันนะ แล้วก็ทาเปตัวนี้ไหม แล้วก็ชูโคปิดท้าย โอเค ชูโค อ่าน่าจะเหมาะสมนะครับ มา รอบที่สองรอบนี้น่าจะยังไม่ขึ้นที่หนึ่งมั้ง แต่ต้องเอาชนะให้ได้ก่อน อย่าหมุนนานอย่าหลุดนะตัวยิ่งน้อยๆอยู่ โอเค อ่าเราชาร์จได้นะรอบแรกเขาตีเรามาไม่ถึง สามพัน กว่าแต้ม เราก็ขอชาร์จก่อนเลยนะ คือปันสาย แทงได้อยู่แล้วนะ มีสองตีเปล่า ไม่ตีเลยเหรอ นั้นเราขอป้องกันไว้สัก หน่อยไป มาณตอนนี้เขาสามแต้ม สามแล้ว ตี ไหมสามนี้ โอ้ยไม่ตีเลยอ่ะ อ่ะงั้นเราก็ ขอชาร์จสี่เลย เขาป้องกันหนึ่งนะ เอาไปชาร์จสองกลายเป็นห้า ตีห้ามา ตีห้า อุ้ยไม่ตีอ่ะ โอเคครับเราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไปไม่ต้องรีบ ต่อไปเรื่อยโอ้โหป้องกันสามดีนะไม่ ฝืนตีไป โอเค เขาลดไปครึ่งหลอดนะครับ ตอนนี้เขาหกแล้ว มาตีหกหกโมงเช้ามา มาเลยหกแต้มมา ตีมา อย่าให้คิดมาก เยี่ยมมากครับเขาตีมาหกนะ แต้มหมดเรานอน นกทาเปเลเวลสิบลงมา แล้วก็ จัดเลยสองแต้ม ป้องกันไว้ สองที่เหลือชาร์จไปสองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย นกชูโคของเขานะครับ มีสี่ สี่แล้ว ตีไหมตีมาให้หมดอย่าให้คิดมาก ตีเปล่าสีนี้ อุ้ยไม่ตีอ่ะ เราก็ไม่ต้องรีบเนาะ งั้นขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป อ่ะเข้าสองแต้มนะได้ตอดหน่อย โอเคเขาเก็บไปชาร์จสองนะ กลายเป็นหกแต้ม หกมาอ่ะเดี๋ยวชูโคเจอชูโคนะเนี่ย ถ้าเขาตีเราหก โอเคครับเยี่ยมเขาตีเรามาหกนะ เราก็นอนไป มาแล้วนกชูโคของเราลงสนามมา เลเวลเราสูงกว่าเขานะ แล้วก็จัด ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป เจอชูโคของเรา จิกซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะ เจ้าดอนเจนสอง มีสี่ สี่แล้ว ตี ตีมาสามนะครับ เข้าเราแค่หนึ่ง จิบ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  โอเค เจอท่าไม้ตายเจ้านกชูโคของเราซะละ ไปเลยแปดแต้มไป เข้าเจ็ดแต้มปั๊บ แล้วก็ไปควรทีเดียวแรงๆ โอเค ชนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนะ นกชูโค แน่ ดีใจดีใจ โอเค คะแนนเพิ่มกลายเป็น สามร้อยสิบหก คะแนนนะครับ อันดับสามโล่เพชร โอเค ไข่สามแต้มเนาะ ของรางวัลจะได้ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา สองร้อย โอเค ไปอีกรอบหนึ่ง เราก็ใช้เจ้าออนนิ ทาเป แล้วก็เอาเจ้ายูดิโมโพดอนดีกว่าไหม โอเค มารอบที่สาม รอบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพี่ค่อยไปใช้นกที่เหลือ ตีเก็บแต้มไปเรื่อยๆ แต่รอบนี้ถ้าไม่ชนะต้องตีอีกรอบอะเฮ้ย ทำไมพลังโจมตีมันน้อยไง โอ้ยอย่างงี้ก็สบายสบายชาร์จก่อนเลย อ่ะ ของเขาสองแต้ม เฮ้ย ของเขาตัวแรกพลังน้อยมากอะ อ่ะ สอง เอาเขาเปลี่ยนตัวนะ แล้วก็ตีมาหนึ่ง สบายสบาย อ่ะ เดี๋ยวเราก็โจมตีได้เลยเนี่ย จัดไปดิ สองแต้ม ไป นอนซะ โอ้โห รอบนี้ชิวจัดเลยนะ รอบที่จะขึ้นที่หนึ่งโล่เพชร นกทาเปของเขานะครับ จิกมาสองก็ไม่เป็นไร ไม่ป้องกันด้วย มา จิกหรือเปล่า ไม่จิกนะ งั้นเราสละชีวิตแล้ว ขอชาร์จสี่ ตอนนี้เขาห้าแต้มแล้ว ห้ามา ห้ามา เดี๋ยวทาเปเจอทาเป ห้ามา เขาใส่เรามาห้านะครับ เราก็นอน เจอทาเปของเรา ลงสนามมา แล้วก็จัดเลย ก็สองแต้มก็พอนะ แล้วก็ป้องกันสอง ชาร์จสี่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้ายูดิโมโพดอนมาปิดเกมไป นอนซาทาเปของเราของจริงกว่า โอเคครับตัวสุดท้าย พลังของเขา มาโล่เพชรได้ด้วยเนี่ยอ่ะสี่แต้ม ตีมาสี่นะครับตีมา ก็ไม่มีปัญหายังไม่ถึงครึ่งเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้ายูดิโมโพดอนลงสนามมาดีกว่า เปลี่ยนตัว แล้วก็ จัดเลยครับเจ็ดแต้มไป ไปนอนซะคำรามก่อนแล้วก็บินไปโฉบ ควรควรควร เรียบร้อยครับ ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับได้ขึ้นโลเพชรแน่ๆเอ้ยอันดับหนึ่งแน่ๆเนาะ สามร้อยสี่สิบห้าคะแนน อันดับหนึ่งแล้วครับโอเครับของรางวัลให้เหมาะสมกับอันดับหนึ่งหน่อยสิ ได้ อ่าโอเคดีเอ็นม่วงหนึ่งร้อยโอเคก็เรียบร้อยไปนะครับตอนนี้พี่ก็ครองอันดับหนึ่งโล่เพชรของลีกเจ้า nyctosaurus เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นลีกที่จะ มีข้อจำกัดในการใช้นกลงต่อสู้เลยนะครับน้องคนไหนที่มีนกค่อนข้างจะน้อยนะก็น่าจะลำบากอะนะครับแต่เดี๋ยวพี่ก็ ช่วงนี้ก็จะไปฟักนกมาเสริมทีมไว้ด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ